ความสงบร่มเย็น ของคนสัตว์สิ่งของ ของครอบครัว ที่เกิดจาก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ อยู่กันอย่าง สุขสงบร่มเย็น ไม่เร่าร้อน ไม่อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน ไม่ทำร้ายไม่ทำลายตัวเอง ไม่ทำร้ายไม่ทำลายซึ่งกันและกัน จากการบังคับ หลอกลวงของกิเลส กิเลสทำให้เกิด กระทบกระทั่ง อิจฉาริษยา อาฆาตมาตร้าย เบียดเบียนจองเวรกับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ไม่ประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษาดูแล ไม่ให้รับ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน เปลี่ยนเป็นการให้ รับ กิเลส ให้กับตัวเองให้กับซึ่งกันและกัน รวบรวมรักษากิเลสไว้ในตัว ถ่ายทอด ไปยัง คนสัตว์สิ่งของ ทั้งนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิด เป็นรูปแบบกระทบกระทั่ง โกรธ เกลียด อาฆาตมาตร้าย โลภโกรธหลง ในตัวเอง ในครอบครัว ซึ่งกันและกัน จากเดิม ที่ครอบครัว รักสมัครสมานสามัคคี ไม่อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน กิเลสทำให้แตกแยก บังคับปิดบังไม่ให้รู้เห็นถึงแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทำให้อยู่ในสภาพที่ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ เป็นสภาพสภาวะ ที่ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนของกิเลส เกิดการแตกแยกในตัวเอง ในครอบครัว ในคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด กิเลส บังคับหลอกลวงปิดบัง ในโครงสร้างกทมคอ บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย ให้เกิดเป็นภพภูมิ บังคับ ให้เกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซาก คนสัตว์สิ่งของ บังคับควบคุม หลอกลวงให้นำซาก คนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้กิเลสที่มีอยู่มากในซากคนสัตว์สิ่งของ ธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มากในซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าไปอยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ กลับมาเป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่ของคนสัตว์สิ่งของ ทำให้กิเลส ทำให้ธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มาก กลับเข้าสู่ร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ เกิดแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมคอ ที่บังคับ ให้เกิด แก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทำให้เป็นคน ที่แตกแยกในตัวเอง แตกแยกซึ่งกันและกัน แตกแยกในครอบครัวในสังคม เป็นคนพาล เป็นโจร สร้างยุคของคนพาล อยู่ในสภาพของการทำร้าย ทำลายตัวเอง ทำร้าย ทำลายซึ่งกันและกัน กิเลสบังคับให้เกิดแก่เจ็บตายให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อทำให้เป็นคนเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรต อสุรกายนรกโลกัน เป็นภพภูมิ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส นำเสนอตัวตนใหม่ๆให้คนสัตว์สิ่งของยึดมั่น ตัวตนใหม่ๆที่กิเลสตั้งแผนผังสำเร็จไว้ เป็นตัวตน ที่เป็นสภาพไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ เพื่อไม่ให้รวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เปลี่ยนเป็นการรวบรวมรักษากิเลสไว้ในตัว ถ่ายทอด ให้ทั้งนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสที่ทำให้เป็นการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ทำให้เกิดซากของคนสัตว์สิ่งของ ทำให้นำเอาซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ บังคับให้คนสัตว์สิ่งของที่ถูกบูชายัญ เป็นสมาชิกในครอบครัว เป็นพ่อ แม่ ลูก พี่น้อง ผู้ที่เคยรัก เคยให้รับบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรซึ่งกันและกัน กิเลสสร้าง ภพชาติ บังคับ ไม่ให้รับรู้ ไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใสไม่ให้พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ให้รู้ว่า คนสัตว์สิ่งของ ที่ถูกบูชายัน เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นลูก เป็นพี่เป็นน้อง เป็นผู้ที่อยู่ในครอบครัวของตัวเอง เป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิด ซึ่งกันและกันมาก่อน ความใกล้ชิดเป็นโอกาสให้ กิเลสได้เดินทาง ถ่ายทอดให้ซึ่งกันและกัน ในผู้ใกล้ชิด กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ผู้ที่ใกล้ชิดกัน ผู้ที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ไหลเวียนให้กับกิเลส ทำให้ หลงลืม ไม่รู้จัก ว่าคนสัตว์สิ่งของที่ตัวเองบูชายัน ทำร้าย ทำลาย ทำให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ อดีต เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นลูก เป็นพี่น้อง ปนเป็นผู้ที่เคยมีความกตัญญูกตเวที ต่อกันและกัน กิเลสปิดบังด้วยภพ ภูมิ ภพชาติ ปิดบังไม่ให้รู้ ถึงที่สุดของอดีตที่สุดของปัจจุบัน ที่สุดของอนาคตของแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด ปิดบังไม่ให้รู้ว่า คนสัตว์สิ่งของที่ตัวเองบูชายัน เพื่อทำให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เพื่อนำซาก คนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสบังคับ ให้เป็นการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ที่ อดีตเคยเป็น พ่อเป็นแม่ เป็นลูกเป็นพี่เป็นน้อง เป็นผู้ที่เคย กตัญญูกตเวทีซึ่งกันและกัน กิเลสบังคับปิดบังหลอกลวง ทำให้เกิด การบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่บังคับให้เกิดแก่เจ็บตายให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ บังคับให้นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้วัฏจักร วงจร แผนผังสำเร็จเวลากิเลสกทมขอ บังคับให้เกิดแก่เจ็บตายให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เกิดขึ้นต่อเนื่อง หนาแน่นขยาย ขอบเขตกว้างขวาง ยึดพื้นที่ ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในวงจรบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ มีอกตัญญู ไม่รู้ ถึงพระคุณ ของผู้ที่ เคยประคับประคองดูแลหล่อเลี้ยง ให้รับ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน ที่อดีตเคยเป็น พ่อ แม่ลูกพี่น้อง ผู้ที่รัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ผู้ที่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ผู้ที่มีพระคุณ ต่อกัน กตัญญูกตเวทีต่อกันในอดีต กิเลสเปลี่ยนให้เป็น อกตัญญู ไม่รู้ถึงคุณ ประโยชน์ ที่ตัวเองได้รับ มาจาก พ่อ แม่ลูก พี่น้อง ที่เคยอยู่ร่วมกันในอดีต ที่กิเลสบังคับ ทำให้เกิดเป็นคน ที่แตกแยกในตัวเอง แตกแยกซึ่งกันและกัน กิเลสทำให้เกิดเป็น สัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรต อสุรกายนรก โลกัน กิเลสปิดบัง หลอกลวง ทำให้จำไม่ได้ ว่า คนสัตว์สิ่งของที่ตัวเองบูชายัน อดีต ล้วนเป็นพ่อแม่ ลูกพี่น้อง ผู้ที่เคยรักกันมาก่อน เป็นรูปแบบของแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้เกิดการรวบรวมรักษากิเลสได้มากในเวลาที่รวดเร็ว กิเลสที่ทำให้เกิดการบูชายันคนสัตว์สิ่งของ เป็นเดรัจฉานวิชา เป็นไสยศาสตร์ไสยเวท เป็นรูปแบบของการหลับไหล ไม่เป็นผู้รู้ไม่เป็นผู้ตื่นไม่เป็นผู้เบิกบาน อึดอัดคับแคบ ไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสถูกบังคับควบคุมจากกิเลส ไม่ให้รู้เห็น ถึงแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ไม่ให้รู้ว่า คนสัตว์สิ่งของ ที่ถูกกิเลสทำร้าย บังคับควบคุม สั่งการให้อยู่ใน การบูชายันคนสัตว์สิ่งของ ที่ทำให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับ หลอกลวงให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อดีตเป็นพ่อแม่ ลูกพี่น้อง ของตัวเอง เพื่อทำให้การรวบรวมรักษากิเลส เกิดขึ้นได้ มากๆในเวลาที่รวดเร็ว ทำให้เกิด อกตัญญู ไม่กตะเวทีไม่รู้คุณ เกิดบาปอกุศลเกิดกิเลส รวบรวมได้มากมากในเวลาที่รวดเร็ว ให้เป็นสภาพ ที่ไม่ใช่ลักษณะมหาบุรุษที่ไม่ใช่ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ กิเลสทำให้เกิดภพภูมิ เพื่อให้ไม่เป็นลักษณะมหาบุรุษไม่ให้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ให้เป็นคน ที่แตกต่าง ภายในตัวเองแตกต่างซึ่งกันและกัน ให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายนรกโลกัน เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่สร้างโครงสร้างกทมขอที่บังคับให้เกิดแก่เจ็บตายให้เกิดเป็นซากคนสัตว์ สิ่งของ ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้เกิดการรวบรวมรักษากิเลสได้มากๆในเวลาที่รวดเร็ว รับรู้เป็นภัยพิบัติ ทำลายล้าง มากๆในเวลาที่รวดเร็ว เกิดเป็นสงครามทำลายล้าง ทำให้เกิดเป็นการขาดแคลนทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ในทุกระดับ เกิดการอาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวร กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน มาก ขึ้นไปเรื่อยๆ ที่เป็นการรวบรวมรักษากิเลส ไว้ในตัว ของคนสัตว์สิ่งของ เพื่อให้กิเลสได้ถ่ายทอด ไปยังคนสัตว์สิ่งของ เพื่อทำให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นวงจรเป็นวัฏจักร แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เกิดจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนา จากแผนผังสำเร็จเวลา ของธรรมทั้งหมด จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรมแต่ละธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแลตรวจตรา ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบัติกาจารย์คนนกยูง ได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง รวบรวมรักษา ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร นำให้เราได้รับรู้ ตลอดเวลา ถึงบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองนิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ ให้สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหา ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบ่อเกิดให้เกิดเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ไม่ซ้ำ ได้ธาตุใหม่ๆทั้งละเอียดทั้งหยาบ ได้มาจากธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่ถูก ดึงดูดบอกเกิดให้เกิดเป็นธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ จากต้นแบบ ของเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียด ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เราได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เรา ให้ทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ สร้างทานศีลสมาธิ สร้างชาวศิวิไล สร้างกัลยาณมิตรชาวศิวิไล BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้าง ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อาหารเป็นพืชเป็นแร่ธาตุไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ไปเป็นตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส